สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ รอนางเอกเป็นแฟน บ้านใบไม้เบิร์ด ธงไชย อยู่ฟรี ยี่สิบ ปีไม่มีใครรู้ เชื่อว่าหลายคนคงยังไม่เคยเห็นกันแน่ๆครับสำหรับบ้านใบไม้ที่นักร้องซุปตาค้างฟ้าอย่างพี่เบิร์ด ธงไชย อยู่มานานกว่า ยี่สิบ ปี ซึ่งเจ้าตัวนั้นได้เคยบอกว่าบ้านหลังนี้แฟนเพลงเป็นคนซื้อให้พี่เบิร์ดเพราะเงินที่ได้จากการซื้อบ้านมาจากเงินที่แฟนๆซื้อเทปและบัตรคอนเสิร์ต และเทปล่าสุดในรายการสามแซ่บก็ทำเอาโลกโซเชียลนั้นถูกใจอย่างมาก เมื่อทางด้านเบิร์ด ธงไชยได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการ พร้อมทั้งเปิดใจพูดคุยเปิดอกในทุกเรื่อง กับพิธีกรทั้งสามคนชมพู่อารยาเอฮากิต แอปทัศออน และหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย และมีช่วงหนึ่งของรายการซึ่งทางด้านเบิร์ด ธงไชย และหนุ่มกรรชัยนั้นได้ถามว่าทำไมพี่เบิร์ดไม่มีแฟน ซึ่งงานนี้ทางด้านเบิร์ด ธงไชยก็ได้เผยสาเหตุ ที่ตนเองนั้นไม่มีแฟนว่าพี่เป็นเผ่าลูโตนัวหรือนัวเนีย ซึ่งพี่กลัวเขาจะรำคาญ เพราะพี่เป็นคนที่นัวเนียมาก ถ้ารักใครก็จะนัวเนียกับเขา ใครเขามีเวลาให้กับเราขนาดนั้น เพราะเราจะไปยุ่งกับใครได้มากขนาดนั้น ซึ่งทางด้านหนุ่มกรรชัยก็ถามให้ตอบว่า และพี่ไหวเหรอ ซึ่งทางด้าน เบิร์ด ธงไชยนั้นก็ตอบว่าบางครั้งก็ไม่ไหวหรอก แต่เราก็ต้องให้ให้ได้ เพราะเราต้องใส่ใจให้มันเยอะขึ้น เราต้องข้ามทุกเรื่องไปให้ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องการไม่มีใคร มันก็เป็นเรื่องธรรมดา และการมีใคร ของพี่มันไม่ธรรมดา ถ้าพี่จะมีใครสักคนหนึ่งต้องเจอเยอะมาก ต่อมาทางด้านชมพู่อารยาก็ได้ถามว่าและพี่รอใครสักคนอยู่หรือเปล่า ซึ่งทางด้านเบิร์ด ธงไชยก็ตอบว่าพี่รอ พี่รอจะมี พี่รอจะเอา เอามาเป็นแฟนเรา ก่อนที่จะร้องปิดท้ายได้ว่าอยากเป็นแฟนเธอ ซึ่งบ้านไร่ของพี่เบิร์ดนั้นอยู่ที่จังหวัดเชียงรายที่มีชื่อว่าบ้านไร่อุดมสุข ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่มีพื้นที่เกือบหนึ่งร้อยไร่ และมีโรงเพาะเห็ดต่างๆมากมาย และเป็นการสร้างงานให้กับชาวบ้านในละแวกนั้นด้วย ทั้งนี้บ้านหลังนี้ถูกสร้างขึ้น จากที่ที่พี่เบิร์ด ได้มีการออกแบบร่วมกับพี่ชายที่เป็นสถาปนิก ซึ่งได้มีการเก็บภาพฝีพระหัตถ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ทรงวาดเอาไว้ เกี่ยวกับชีวิตแบบพอเพียง และปลูกข้าวปลูกพืชและขุดบ่อน้ำทำดินให้เป็นทองตามพระราชดำริในในหลวงรัชกาลที่เก้าและกลายเป็นแรงบันดาลใจให้บ้านหลังนี้และใช้ชีวิตแบบพอเพียงตามคำสอนของในหลวงรเก้า ขอขอบคุณข่าวจากไทยสยามนิวส์ครับและขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับขอบคุณครับ